โอเค สวัสดีครับ ในเลคเชอร์นี้ก็จะมาแนะนำเวิร์กช็อปที่ผมจะใช้สอนในหลักสูตรนี้กันนะครับ ในหลักสูตรนี้จะเป็นหลักสูตรต่อเนื่องจากคอร์สที่แล้วนะครับ ชื่อคอร์สว่าพัฒนาแอปพลิเคชันด้วย Visual Basic .NET กับฐานข้อมูล SQL Server แบบ Modern UI นะครับ ซึ่งผู้เรียนสามารถค้นหาได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนนะครับ ความแตกต่างของหลักสูตรนี้กับหลักสูตรที่แล้วก็คือนะครับ ในหลักสูตรนี้จะมุ่งเน้นไปที่การพัฒนาแอปพลิเคชันให้ดูมีความเป็นมืออาชีพมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยจะไม่ได้กล่าวถึงพื้นฐานนะครับ เพราะว่าได้สอนไปแล้วในหลักสูตรที่ผ่านมานะครับ เป็นการพาทำเวิร์กช็อปเลยนะครับ ทีนี้มาดูคร่าวๆนะครับของโปรแกรมก็จะประกอบไปด้วย ฟอร์มล็อกอินนะครับแบบนี้นะครับ ฟอร์มที่ใช้จัดการพนักงาน อันนี้ก็เป็นฟอร์มหลักนะครับ ฟอร์มหลักก็จะประกอบไปด้วยหน้า Employee หรือหน้าพนักงานนะครับ หน้า Department สำหรับจัดการแผนก แล้วก็หน้า App Setting นะครับสำหรับการตั้งค่าโปรแกรม แล้วก็จะมีฟอร์มเสริมเข้ามาอีกก็คือฟอร์ม สำหรับปรับแต่งธีมของโปรแกรมของเรานะครับ โอเค ทีนี้ก็จะมาทดสอบโปรแกรมกันดูนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมจะกด Start นะครับ เมื่อกด Start ขึ้นมาโปรแกรมจะแสดงหน้าจอล็อกอิน ตรงนี้เราสามารถที่จะลงทะเบียนผู้ใช้งานได้ตรงนี้นะครับ สามารถกด create a new account ได้เลยนะครับ ในกรณีที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้นะครับผมจะกดนะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้า add new ตรงนี้นะครับ ผมจะทดสอบเพิ่ม ผู้ใช้เข้าไปนะครับ จากนั้นก็จะมีในส่วนของนะข้อมูลสำหรับล็อกอินตรงนี้นะครับด้านล่าง ผมจะตั้งชื่อว่า admin จากนั้นก็สามารถเลือกรูปภาพได้นะครับ ผมจะเลือกรูปนี้แล้วกัน ตรงส่วน department ก็สามารถเลือกแผนกได้เลยนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการในโปรแกรมได้เหมือนกันนะครับ ผมจะเลือกเป็น marketing นะครับ จากนั้นก็กด save ตรงนี้นะครับ โปรแกรมจะถามว่าต้องการ save ไหมก็ตอบ yes นะครับ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะนำ username ตรงนี้นะครับ admin 1234เนี่ยไปลงทะเบียนใช้งานนะครับ ให้ ป้อน username นะครับ แล้วก็ password ที่ลงทะเบียนไว้เมื่อกี้นะครับ เราสามารถที่จะกด show password ได้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อได้แล้วก็กด login เพื่อเข้าใช้งานโปรแกรมนะครับ เมื่อ ล็อกอินสำเร็จเขาก็จะมีหน้าฟอร์มสำหรับการปรับแต่งธีมของโปรแกรมแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะเลือกธีมได้นะครับ ตรงนี้ใช้สี default นะครับ สีเริ่มต้น ปรับเป็น light theme หรือว่า dark theme ก็ได้นะครับ แบบนี้เห็นไหมครับ ผมปรับให้ดู ปรับได้หลายสีเลยนะครับ ตรงนี้ ก็เป็นการสร้างสีสันให้กับโปรแกรมนะครับ สร้างความสวยงาม ก็จะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับโปรแกรมของเราได้นะครับ เพราะว่ามันสวยงามน่าใช้กว่า Windows Form แบบคลาสสิกดั้งเดิมนะครับ โอเค ผมจะใช้ธีมที่ 4 นะครับ แล้วก็ใช้แบบ Light Theme นะแบบนี้ จากนั้นผมก็จะบอกโปรแกรมว่าไม่ต้องโชว์หน้านี้อีกนะครับ ก็คือว่าใช้ค่านี้ไปเลยนะครับ แล้วก็กด Save และ Continue ตรงนี้นะครับ ฟอร์มหลักก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ หน้าเริ่มต้นจะเป็นหน้า Employee นะครับ ตรงนี้ใช้สำหรับการแสดงข้อมูลพนักงาน และก็จัดการข้อมูลพนักงานนะครับ ผมสามารถที่จะดับเบิลคลิกชื่อพนักงานขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขลบหรือว่าเพิ่มใหม่ได้นะครับ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้ Context Menu หรือเมนูคลิกขวาได้แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเรากดที่ปุ่ม Add New ก็จะเป็นการเพิ่มผู้ใช้งานเหมือนตอนที่เราลงทะเบียนเมื่อตอนต้นนะครับ อันนี้คือในหน้าแรกนะครับ ผมจะลองทดสอบแก้ไขให้ดูนะครับ จากนั้นก็กดเปลี่ยนรูปภาพก็ได้นะครับตรงนี้ จากนั้นก็กด Save นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้มาดูหน้าถัดไปนะครับ หน้า Department ก็จะใช้สำหรับจัดการข้อมูลแผนกที่พนักงานอยู่นะครับ ก็จะเป็นเราสามารถที่จะเพิ่มเข้าไปใหม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็ผมได้เพิ่มไว้เป็นตัวอย่างแล้วบางส่วนนะครับ เวลาเลื่อนดูก็จะเป็นการแสดงแผนกต่างๆ พร้อมกับรายชื่อพนักงานที่อยู่ในแผนกนั้นๆนะครับ แบบนี้เนาะมาดูหน้าสุดท้ายนะครับ ก็คือหน้า App Setting สำหรับการตั้งค่าโปรแกรมก็จะเป็นการเลือกธีมเหมือนเมื่อสักครู่นะครับ หน้าต่างเมื่อสักครู่ก็จะเป็น More Setting ตรงนี้ตรงนี้นะครับ ผมจะกด Close without saving นะครับก็จะกลับมาที่หน้าเดิม เราสามารถที่จะปรับธีมตรงนี้ได้เหมือนกัน แล้วก็ตั้งค่าตัว drawer ตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยให้ซ่อนก็ได้นะครับ ให้แสดงก็ได้นะ จากนั้นก็เซฟแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับ ในความแตกต่างหลักๆ ก็จะเป็นการใช้ list view ของ Material Skin นะครับ มาแทน Data Grid View ทำให้มีความสวยงามมากขึ้นเห็นไหมครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็ใช้ list view เหมือนกันนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเดิมนะครับ Visual Basic .NET กับ SQL Server 2019 นะครับ ก็ในเวิร์กช็อปนี้ก็จะเป็นเวิร์กช็อปที่สำหรับการทำโปรแกรมของเราให้ดูมีความ professional มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้มีคำแนะนำนิดนึงว่าผู้เรียนควรจะมีพื้นฐานมาจากคอร์สที่ผ่านมานะครับ เป็นคอร์สพื้นฐานที่ผมได้แจ้งไว้เมื่อตอนต้นนะครับ ก่อนที่จะมาเรียนหลักสูตรนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำเวิร์กช็อปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะสอนการทำแอปแบบนี้นะครับ ตั้งแต่ต้นเลยเนาะ ตั้งแต่การสร้างฐานข้อมูลออกแบบฟอร์มติดตั้งไลบรารีต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เลคเชอร์หน้านะครับ ขอบคุณครับผม